เบิ้งเบิ้งลูกเบิ้มครับมารวยเอาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนเอาสวยสวยสวยๆเอาเก่งมากเก่งมาก
เอา อ่านี่ครับ บ่ธรรมดาครับแม่อย่างพ่อเตี้ย
แม่ดอกไฟครับ
แม่ดอกไฟ
ครับ
อันนี้เป็นลูกของ
ครับอันนี้มาทับของมารวยครับ
ครับ
นี่คือผลงานของมารวยครับ
ครับ
อันนี้แม่ดำเพชร
แม่น้ำเพชร
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกคอกหนึ่ง ก่อนอื่น แนะนำตัวกับพี่น้องก่อน ทำความรู้จักกับช่อง YouTube นะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อเตี้ยคือเก่าเด้อคนเก่าคนเดิมครับโดนๆเจอกันเที่ยนึง
ครับ ได้ยินข่าวว่าฝึก ฝึกสมาธิ
ครับ
ให้
เอาเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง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 ลูกเบิ้มครับมารวยเอาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนเอาสวยสวยสวยๆเอาเก่งมากเก่งมาก
ลูกน้อง เอาเอา อ่านี่ครับ บ่ธรรมดาครับ
ครับแฟนเพลงให้ว่าเบิ้งเบิ้งครับฮู้ครับสุดยอดเลย อันนี้ลูกเบิ้มเด้อเจ้านายเด้อเนี่ย อันนี้ลูกเบิ้มครับ
ครับเขาเขาที่ตั้งเขาอยู่ใส่ก่อพ่อเตี้ย
เอาเอาหวัดดีอีกหวัดดีอีกแล้วหวัดดีอีกแล้ว
รอบสองแล้วครับนี่
เอ่ออัน ตัวนี้ของเขาเนี่ยในลักษณะอยู่น้ำโดนเขาเลยฝึกได้ครับ
ครับ
ฮู้แล้วก็บอกได้สอนได้นะครับ ซื้อเพิ่นซื้อมารวยได้
ครับ
ลูกเบิ่มครับในนี้ลูกเบิ่มของ
พิกัดเขาอยู่ใส่ก่อพ่อเตี้ย
ของพ่อเตี้ยอันนี้เอามาไก่ครับ
พิกัดพิกัดเขาเนี่ยไหม
พิกัดใส่
พิกัดเขาเนี่ย
อันนั้นอยู่โนนสำรานครับ
ครับ
อยู่โนนสำรานตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมพิกัดนะ
ครับอันอันนี้ เจ้าพารวยเนาะ
ครับเจ้าพารวย
เจ้าพารวยนี่ เป็นควายสายใดก่อ
ครับสายเบิ้มครับ
พ่อเตี้ย
ลูกเบิ้มได้นี่
ลูกเพิ่ม
ครับลูกเบิ้มครับ ลูกเบิ้ม
ตอนนี้สูงสูงเท่าไหร่แล้วครับพ่อเตี้ย
แต่เพิ่นซื้อซื้อ ฮะ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงร้อยห้าสิบแปดครับใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงหกสิบแล้วครับผม
โอ้เนาะ
ตอนซ้อนเด็กน้อยอยู่ได้สองเดือนเก้าสองปีเก้าเดือนครับ
สองปีเก้าเดือน
ครับเบิ้งเบิ้งสวัสดีนะครับเบิ้งตะวันซ้อนบ่ครับตะวันซ้อนบ่
เอาครับสวัสดีอีกแล้ว ครับ
เอฟ ซี ตะวันซ้อนนอนซ้อนของพ่อเตี้ย
ตัวนี้เปิดอยู่แม่นบ่พ่อเตี้ย
ครับอยากเปิดอยู่ครับ ก็จะว่าเปิดลายดอก เปิดไว้สิบแปดหมื่นหม่องเก่า
ครับ
ตั้งแต่กี้โดนๆนั่นล่ะ
พ่อเตี้ยท่านได้เข้าสนามจากเทียบไปเนี่ย
ครับแต่ว่าหมู่เพิ่นมาสวนอยู่ผมหังบ่ซันได้กล้าไปจากอายเพิ่นเพราะว่าของผมมันงามโพดน่ะนะ
ครับ
เออของผมมันรอโพดผมเลยบ่กล้าเอาเข้าไป
ตอนนี้พ่อเตี้ยเปิดผสมไหมครับเนี่ย
ครับอันเปิดผสมเหรอครับเปิดผสม
เท่าไหร่ครับพ่อเตี้ย
สองพันครับ
เปิดไว้สองพันเนาะเปิดผสม
ครับหนองบัวลำพูสีบุญเรืองชุมแพแมนเบิดครับ
เขาเอาไปผสมให้ถึงบ้านหรือว่า
ครับถึงบ้านถึงบ้านครับ
ถึงบ้านเลย
ใส่รถใส่หยังไปบอกว่ามารวยขึ้นรถเร็วลูก
อันนี้
ขึ้นเองครับ
ครับอันนี้ก็เอาวันดีรอบรอบหลายรอบแล้วโอ
เอาหวัดดีก่อนก็หวัดดีจังขึ้นรถก็หวัดดีครับผ้ม
อันนี้ต้องเข้าสนามเด้อพี่น้อง
อันนี้คือสุดยอดครับอันนี้คือสุดยอดของมารวยของเขา
ครับ คันผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาตัวจริงเอา
ครับจริงจังเขาทุกจริงทุกสายหาพ่อเตี้ยได้
ไว้ได้สองปีติพ่อเตี้ย
นะครับ ครับไว้สองปีเก้าเดือนครับ
สองปีเก้าเดือน
ทับได้แล้วครับผ่านรวมทั้งหมดเดี๋ยวนี้ตกเข้าไปเจ็ดสิบแล้วครับ
ทับได้แล้ว ลำตัวยาว
ครับเจ็ดสิบโตแล้ว
โอ้ทับได้หลายเลยตัวนี้
ครับถือว่าทับได้พอสมควรบอกได้สอนได้ครับ
ครับ
คือส่วนนี้ไปเบิ้งแม่ลูกครับผลงานของเขา
ป่านนี้ไปเบิ่งแม่ลูก
ครับเบิ้งผลงานของเขาที่เห็นผลงานแล้ว
ครับมาพ่อกับตัวที่สองบาน
ครับตัวนี้คือมารวยที่ออกมาเป็นผลงานแล้ว
ครับ
นะครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่อย่างพ่อเตี้ย
แม่ดอกไฟครับ
แม่ดอกไฟ
ครับดอกไฟเมืองเลย
ครับ
คันผู้เบ้าเป็นวะ
ตอนนี้ลูกลูกติดจากตัวแล้วพ่อพ่อเตี้ย
ครับลูกติดอันนี้ลูกแรกเพิ่นที่ผมซื้อมาตะกี้ซื้อมาสองแสนเจ็ดแต่เฉพาะบักถึกเด้
ครับ
ช่วงระยะดังๆนะครับบานี้มาได้
ครับ
นี่นี่มาได้ได้ได้ลูกสาวเพิ่นครับ
ลูกสาวนี่เป็นลูกของ
ครับอันนี้มาทับของมารวยครับ
ครับ
นี่คือผลงานของมารวยครับ
ครับ
นี่คือผลงานของเขาตัวแม่เด้ ครับอันนี้แม่ดอกไฟอันนี้ลูกปุ๊กกี้ตัวน้อยนะครับ
ครับตัวน้อยเนาะ
ตัวนี้บ่แมนตัวนี้ลูกตัวพุ่นครับ
ครับ
นี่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 ครับนี่นี่
อันอันนี้โคมสามหรือว่าในท้องว่างบ่
คมสามครับคมสามครับคมสาม
ท้องว่างบ่
ครับท้องว่างครับ ท้องว่างยังบ่ทันได้มารวยยังบ่ทันได้ขึ้นเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่ นะครับ
ลูกตัวอ้ายเพื่อนเป็นตัวผู้
ครับไม่ไม่มามาทอนมาใส่ไหมมัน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 เข่าบ่สเปคปานใดเฮ้ย นี่ครับคือแม่ดอกฝ่าย ตาแต้มแจ่มจำครบเบิดครับ
ครับอันนี้
ตะกี้ซื้อมาสองแสนเจ็ดนะครับนั่นมีมีมีตัวผู้ตัวเดียว
ครับ
บาทนี้มาได้ตัวนี้นะครับ
ได้ตัวน้อยนี่เนาะ
ได้ตัวน้อยครับได้ตัวน้อยเออไปไล่ออกมาเฮ้ยไปไล่ทั้งพี่
ราคาเปิดด้วยเท่าไหร่พ่อเตี้ย
ราคาผมไม่เปิดลายหรอกผมเปิดไว้สิบเจ็ดหมื่นสามตัวได้ครับ
โคมสามเนาะ
คมสามครับแต่กี้คือผมตัดลงมาเลย
คันเทียพี่น้องกันบอกโคมโตให้มาด้วยให้อีกสิโคมให้บ่นี่
คมครับคมคมคม
โคมใหม่เลยเนาะ
คือแถมพรให้เลย
ครับ
นะครับทุกจริงทุกสายถ้าสมมติว่า ถ้าเพิ่นจริงจังเข้ามานะครับ อันนี้ผมเปิดไว้สิบเจ็ดหมื่นต่อผมได้
แม่ แม่นี่ชื่อว่างไงก่อน
แม่ดอกไฟครับ
แม่ดอกฝ่ายสูงเท่าไหร่พ่อเตี้ย
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับผม เพอเพอโพสี่สิบสอง
ครับ
นะครับ
ลูกเป็นลูก
หน้าตาดี
มีลูกสองตัว
อะไรมาเห็นนะทรงดวนๆเลยเถอะ
นี่นี่ลูกเรา
เออนั่นละนี่นี่ครับนี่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 
โคมสาม
มันจะเป็นโคมสามครับอันนี้ลูกมารวยครับลูกมารวย
ครับ
นั่นแหละตัวนี้ลูกมารวยคือเห็นผลงานเขาแล้วนะครับ
ลูกเจ้ามารวย
ครับสุดยอด
ครับเปิดโทรศัพท์เนี่ยพ่อเตี้ย
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้า
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดสี่สองหนึ่งเก้าครับ
ครับ กิ่งแกงมาหาเราได้
จริงเกรียงเข่ามา
ราคานี่พร้อมส่งบ่พ่อหรือว่า
อันราคานี่ต่อกันสักก่อน
ต่อต่อขั้น
เออเว้าเว้ากันก่อนครับมันถือผมตัดทุนเด้
แมน ครับ
ซื้อสองแสนเจ็ดมาเปิดสิบเจ็ดหมื่น
ครับ
เอา
ต่อรองได้อีกคือเก่าเนาะ
ต่อรองได้อีกครับผมโซวันต่อไป
ครับ
เนอคันรีตวนพ่อเตี้ยก็อย่าต่อหลายๆล่ะ
ครับ
<laughs> คันมันถือคักอีหลีก็ได้
คันมักพารวยก็
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงเอา
ครับมาเบิ่งโตทับโตพอมันอีกซ้ำนะครับนี่โตกิ่งอยู่น้ำผม
ครับ นี่ผลงานของพารวย
ครับผม
แม่นี่เปิดราคาไปบ่พ่อเตี้ย
แม่นี่คือจีบอสันได้เปิดดอกแม่เนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นแม่บอก
แต่ว่า แต่ว่าทายทายให้เบิ่ง
ครับครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่น
อันนี้ลูกสาว กันคันห้านั่นก็เอามาเทียบอีกครับเอามาเทียบตัวนี้พอกันเนาะ
ครับ
เอามาเทียบ
แม่นี่เป็นแม่ใดพ่อ
อัน
พ่อเตี้ยนี่
สายมันออกจากอุทัยครับผม แต่ว่าลูกมันเป็นลูกเบิ้มไปไล่มาอีกด้วยเถอะ
ตอนนี้ท้องเราเป็นยังไง
ท้องเดียวนี่นี่มิแต่สีออกแม่
ครับ
ครับไผว่านิ่งแล้วเพิ่นนี่
ท้องแล้วเนาะ
ครับ
ท้องกับตัวใด
แม่น้ำเพชรครับอันนี้แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร แม่น้ำเพชรนี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบแปดครับผม
ร้อยสามสิบแปด
ไล่มาเร็วๆด้วยเถอะ
ไอ้ท้องเพิ่นท้องกับตัวใดเนี่ย
ท้องไอ้นี่แม่ไอ้อันที่ผมออกมาเพื่อเพราะว่าเพิ่นรับประกันให้พร้อมเบิดนะ ฟากนองบัวบัวใหญ่นี่ไหม
ฝากผัวใหญ่
เขายังก็ล่ะซื้อเพิ่นมีใบมีหยังพร้อมเรียบร้อยครับผม
กับใบเอกสารอยู่บ้านเนาะ
มีเอกสารของผมเบิดเลยนะครับมันอยู่บ้านอันนี้อยู่ทงเนาะ ถ้าซื้อกันถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสนใจนะครับสนใจ
เกิด เกิดจับ ถ้าทุกท่านสนใจก็จังมาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะนี่เนาะ
ครับตัวจริงตัวจริง
นี่
อะไรเข้ามาอีกไล่เข้ามาอีกไล่เข้ามาเอาเทียบดีๆด้วยผมจะเปิดราคาไว้จังหน่อย
อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่น นี่เป็นลูกสาว
ตั้งแต่มันหาเด้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมชื่อว่าเปิดลายเด้ผมเปิดสองแสนสอง
ตัวนี้เปิดไว้อยู่เนาะ
เออเปิดไว้ครับผมเปิดไว้อยู่เพราะว่าผมจะเปิดสองแสนสองต่อผมได้แต่ว่าผมซื้อตะกี้มันดังนะ
ตัวนี้มีใบมี มีใบเบิดได้เนี่ยเนาะ
มีใบครบเบิดครับอันนี้ลูกเบิ้มครับ ใบหลอดมีเบิดครับ
ครับ
ซื้อสามแสนห้าบาทนี่ผมจะมาเปิดเลยสองแสนสองเปิดไว้เอา
เท่ากับได้สามหัวใจเนาะ
ครับสามหัวใจคันมักสนใจแต่ความสูงของมันร้อย สามสิบแปด
ครับ
ครับผม ลูกก็เป็นตะสัง อันนี้คุยกับพ่อเตี้ยได้ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี หาจังไดขึ้นฮอดขึ้นถึงจริงจังกับมาทุกจริงทุกสายขึ้นฮอดขึ้นฮอดแฟนเพลงทั้งบัดทั่วประเทศไทยนะครับ อดใจรอเพราะเพราะว่าหนึ่งในลักษณะกระเบื้องเพราะว่านะครับอันนี้ผมตัดทุนไปเลย
ครับก่อนจากกันมื้อนี้สิไปเบิ่งพารวยสวัสดีอำลา
ครับ
เอฟ ซี จักหน่อย
ครับผม โหลูกเบิ้มครับเลียดเบิ้ม
ครับ
สูงมาตรฐาน ผลงานเห็นแล้ว
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้บ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับรอหมูมาสวนผมไปแข่งผมว่าของผมมันงามพวกผมเลยอายเพิ่น
ครับ
เออเลยบ่ไปซะเนี่ย
ครับกระสั้นก็เอาไว้ส้นนี่ก้อนมือเนี่ยเอาเอามารวยหวัดดีดูพี่หวัดดีเอฟซีดู
ครับ ครับ อ้าวสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีก่อนเร็วเร็ว
หวัดดีดูลูก
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีสวยสวยๆก่อนสวยๆก่อนเร็วลูกสวัสดีสวัสดีสวยๆเออโอเค
อ้าว ครับมื้อนี้ก็
เออ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ